เคารพทั่วประเทศ ขณะที่ท่านได้ ชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้ วันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เป็นเรื่องของ โรครา เป็นโรคที่ทำลาย ไม้ซึ่งเป็นไม้เศรษฐกิจ ไม้ที่เป็นไม้ อย่างนากล้าประดู่ประยุงแยงแม้แต่พืชผัก ตลอดไปถึงไม้ผลที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงอย่างเช่นทุเรียน ราพวกนี้จะเข้าทำลายแล้วก็ทำให้ไม้ตาย ราพวกนี้ก็จะทำให้เสียโอกาส เสียเวลา เสียค่าใช้จ่าย แล้วก็สร้างความเสียหายให้แก่ วงการ ไม้เศรษฐกิจไม้ผลไม้สวนแล้วก็พืชผัก อย่างมหาศาล วันนี้จะคุยกับท่านอยู่3ประเด็น4ประเด็นประเด็นแรกให้เข้าใจถึง โรคมันก่อนว่าลักษณะของมันก็คือรากจะเน่า ลำต้นจะตาย เมล็ด ก็จะไม่งอก เมล็ดผักเมล็ดกล้าเมล็ด ไม้เศรษฐกิจก็จะไม่งอก ถึงงอกแล้วก็จะตาย อาจจะล้มอาจจะพับ ตายพลายใบเหลืองซีด แล้วก็หล่น ทีละใบสองใบเหลืองซีดหล่นทีละใบสองใบจนหมด สุดท้ายก็แห้งตายแล้วก็ยืนตาย ทั้งไม้ที่เป็นกล้า กล้าเล็ก กล้ากลาง กล้าใหญ่ ไม้รุ่น ไปถึงต้นไม้ใหญ่อย่างเช่นทุเรียนมะม่วง ลำไย กล้วย ส้มมะนาวพืชใหญ่ก็จะถูกทำลายไป วันนี้เราจะคุยกันเรื่องหลักการทฤษฎีสัก2 นาทีก่อนว่ารามันเป็นอย่างไรมันกระจายพันธุ์ยังไงมันทำลายยังไงวิธีป้องกันวิธีกำจัดวันนี้จะเน้นวิธีทางธรรมชาติ วิธีทางธรรมชาติก็คือจะไม่ใช้เคมีเพราะการใช้เคมีจะเป็นการเพิ่มการดื้อของรา จุดระงับเป็นระยะหนึ่งระยะใดเท่านั้นแล้วก็ทำลายต่อแต่วิธีธรรมชาติต้นทุนต่ำแล้วก็มีผลระยะยาวก็จะคุยให้ท่านฟัง ว่าจุลินทรีย์พวกนี้เนี่ยพวกอยู่ในประเภทจุลินทรีย์ประเภทรา จุลินทรีย์มีทั้งหมด 100,000 กว่าชนิดที่ทำลายที่เป็นประโยชน์เป็นโทษแก่มนุษย์สัมพันธ์กว่ามนุษย์กับสิ่งที่มีชีวิตพืชสัตว์อยู่ประมาณ 50,000 ชนิด จุลินทรีย์จะอาศัยอยู่ในน้ำจุลินทรีย์อาศัยอยู่ในนมพวกยาคูพวกแลคโตบาซิลลัสนะครับ จุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในอาหาร คือเป็นเหตุให้อาหารเน่าบูดอะไรอย่างนี้แล้วก็จุลินทรีย์ในอุตสาหกรรมพวกยีสต์พวกเอนไซม์ พวกปฏิยาปฏิชีวนะ แล้วก็ยีสต์ทำแอลกอฮอล์ทำเหล้าทำเบียร์ และ สุดท้ายจุลินทรีย์ที่เป็นรานี่อยู่ในดิน ในดินก็เป็นพวกซอยไมโครอยู่ในระบบนิเวศของดินทั้งหมดเลย อยู่ในระบบนิเวศพวกนี้ก็จะ มีผลต่อโรคที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับจะคุยกันวันนี้ให้ไปดูทฤษฎีเสียหน่อยนะครับ เล่มนี้เป็นเรื่องของ จุลินทรีย์พวกราทั้งหมดมีที่เป็นแมปอยู่ประมาณ 30,000 กว่าแมปเนี่ยประมาณทั้ง17เล่มใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องของจุลินทรีย์เรื่องราทั้งสิ้น จุลินทรีย์นี้พบนานแล้วครับสมัยหลุยส์ปาสเตอร์พบเมื่อ1822นู่นนะ1822แล้วก็พบสิ่งที่มีชีวิตที่เกิดขึ้นนะแล้วก็อยู่ในอาหารก็เติบโตขึ้นมา ทีนี้จุลินทรีย์ในรากเนี่ยแต่จุลินทรีย์ในราก มีหลายตัวอย่างเช่นไมโครราซ่า ที่จะทำให้ ต้นไม้ทรงอานุภาพ มีมากมายนะฮะจริงๆพบ1,500,000สกุลด้วยซ้ำนะครับ ในราของโลกเนี่ยมีความสำคัญต่อมนุษยชาติตั้งแต่โบราณนะครับ พวกราเนี่ยพวกยีสต์เนี่ยพวกจุลินทรีย์เนี่ยมีประโยชน์มาก หนึ่ง ในจุลินทรีย์ทั้งหมดที่เป็นโทษขณะนี้ก็คือโควิด -19 นี่ก็คือจุลินทรีย์ประเภทไวรัส ซึ่งมนุษย์พบมานานแล้วแต่ก็แก้กันไม่ได้สักทีนะครับแก้กันไม่ได้สักที โบราณเขาก็ทำไวน์กันมานานนะฮะตั้งแต่กรีกตั้งแต่ สมัยโบราณนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของทฤษฎีซึ่งให้เห็น คร่าวๆว่า มีผลทีนี้ไอ้จุลินทรีย์ลาเนี่ยมีอะไรกระทบต่อมันมั่งซึ่งมีผลต่อการ กระจายพันธุ์การเพิ่มประสิทธิภาพของมันการทำลายมากขึ้น1อุณหภูมิ2ออกซิเจน3ค่า pH 4สารอาหาร5น้ำและก็แรงดันของออสโมติก เนี่ยอันนี้จะมีผลต่อเขามากให้เห็นทฤษฎีก่อนแล้วเราก็จะลงปฏิบัติว่าเหตุมันเกิดต่อกล้าไม้ต่อต้นไม้ อย่างไรจุลินทรีย์มันมีความสัมพันธ์มาก ซึ่งสัมพันธ์ก็และเรามาทำอาหารก็ได้นะฮะพวกพิซซ่าพวกขนมปังพวกเบียร์พวกยาปฏิชีวนะ อุตสาหกรรมก็มีพวกกรดอะมิโนนี่ก็ใช่พวกเอนไซม์นี่ก็ใช่ ในภาคเกษตรก็คือไมโครไลซ่าผู้กำจัดโรคต้านทานโรคพวก สร้างระบบนิเวศมากมาย นะครับทีนี้ลงไปที่รา โรคราที่เป็นราเน่าเป็นราเน่าในรากนะฮะในรากของกล้าเนี่ย มันเป็นกลุ่มของรากลุ่มของไททอป เทอร่า กลุ่มของไททอปเทอร่ากลุ่มนี้จะเป็นโทษจะทำลายที่ราก นะครับ กลุ่มพวกนี้ฮะจะอยู่ที่ไหน กลุ่มพวกนี้จะอยู่ที่ไหนจะอยู่ในดินนะครับจะอยู่ในดิน จะอยู่ในน้ำจะอยู่ในวัสดุเพาะจะอยู่ในเมล็ดจะอยู่ในอุปกรณ์เพาะพวกจอบพวกเสียมพวกกระบะพวกแกลบขี้เถ้าปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมันอยู่ได้ เชื้อรานี้อยู่ได้เห็นไหมครับว่าไม่ได้เกิดจากมันมาจากที่อื่นมันมากับวัสดุของเรานะครับดินประเภทดินไหนดินที่มีเชื้อราอยู่แล้วดินที่ระบายน้ำไม่ดีดินเป็นกรด ดินเป็นกรดสูงเนี่ยมีผลต่อการเกิด โรคราเน่ามากส่วนน้ำก็มีเชื้อน้ำที่ไม่สะอาด นะครับนอกนั้นก็พวกวัสดุเพาะเมล็ดพันธุ์ก็เหมือนกันเมล็ดพันธุ์กล้ายางนาเมล็ดพันธุ์ของอะไรก็ตามที่มีเชื้อราอยู่มันก็จะเผยแพร่มันก็จะแพร่พันธุ์โดยที่มันจะเกาะตัวอยู่ฝังตัวอยู่แล้วพอลงดินมันก็อยู่ในวัสดุเพาะแล้วมันก็พอกล้าออกมันก็จะไป จับที่กล้าไม้จับที่กล้าไม้ไม้ก็จะตายจะแห้งตาย ระบาดมากไหมระบาดมากในช่วงนี้ช่วงอากาศร้อนหนึ่งอากาศร้อนอุณหภูมิสูงหน้าฝนมีความชื้นมากมันก็จะแพร่มากแพร่เร็วแล้วก็แพร่ รุนแรง รุนแรงนะครับพวกกล้าไม้พวกลาพวกนี้นะครับ ทีนี้ลักษณะการทำลายมันจะอยู่ยังไงมันก็จะอยู่ในดิน มันก็จะอยู่ในดิน พอมันอยู่ในดินพอเสร็จแล้วมันก็เข้าทำลายต้น ทำลาย1 ถึง 2 ต้นในแปลงก่อนแล้วก็ขยายเป็นวงกว้าง ทำลายต้นที่อ่อนแอต้นที่อวบต้นที่อ่อนต้นที่อวบก่อน ต้นไม้แล้วก็ทำลายต้นที่ไม่แข็งแรงทำลายต้นที่มีภูมิคุ้มกันทำลายต้นที่ไม่โตที่แคระแกร็นที่ไม่ใหญ่พอแล้วทำลายต้นกล้าต้นไม้ที่ไม่แข็งแรง สำคัญนะครับทำลายต้นที่อ่อนที่อวบทำลายต้นสองต้นก่อนแล้วก็ขยายไปต้นอ่อนต้นอวบจัดการก่อนต้นไม่แข็งแรงจัดการก่อนนะครับ อาการของมันก็คือ ถ้าอยู่ในเมล็ด เมล็ดก็จะไม่งอก เชื้อราอยู่ในเมล็ดเมล็ดจะไม่งอกพองอกแล้ว เป็นต้นอ่อนต้นอ่อนก็จะตาย ลำต้นจะแห้ง ลำต้นจะพับลำต้นจะกิ่วเป็นคอคอดกิ่วแล้วก็ล้มพับล้มตายแล้วก็ตายไปเลย ตายไปนะฮะแล้วก็ตายอันนี้คือเรื่องของโรครา ของโรคราฉะนั้นสิ่งที่สำคัญจะต้องระวังคือหน้านี้หน้าอุณหภูมิสูงหน้าความร้อนอากาศถ่ายเทไม่ดีดินกรดแล้วที่สำคัญก็คือต้อง ระวังเรื่องเคมีก็อย่าไปใช้เคมีนะครับทีนี้ วิธีกำจัดยังไงวิธีกำจัดป้องกันแก้ไขเนี่ยกำจัดอย่างไรกำจัด ได้เราเลือกวิธีเดียวคือวิธีธรรมชาติชีววิทยาไบโอโลจี สิ่งแรกเลย ให้ใช้สมุนไพร นี่ครับ เรียงตามคำพูดของผมควรจะพูดอยู่นี่ขิงข่าขมิ้นกระเทียม กระชาย ขิง ข่า ใช้ในการกำจัด เชื้อราในดิน วิธีการก็เอากระเทียมมาสัก20กลีบเอามาตำละลายในน้ำ1 ลิตรฉีด เอาข่ามาตำสักพอสมควร สักกำมือหั่น เอามาตำ ใส่ละลายน้ำฉีด เอาขมิ้น ตำสักกำหนึ่งละลายในน้ำ1 ลิตรฉีดกรองเสียก่อนขิงข่าขมิ้นกระเทียมกระชายพวกนี้เป็นตัวกำจัดเชื้อรา ผมเคยบอกว่าเราจะกินเห็ดกินไมโครราซ่ากินเห็ดเผาะจะต้องอยู่ไกลขิงข่าขมิ้นกระเทียมกระชาย โบราณสมัยก่อนไม่มียาซีมาเวลาเป็นกากเป็นเกลื่อนก็ใช้กระเทียมถูใช้กระชายใช้ขิงถูก็เหมือนกัน ซึ่ง ต้นทุนแล้วก็เป็นวิธีทาง ธรรมชาติ ทีนี้วิธีที่สองคือวิธีที่สองเนี่ยใช้ ไตรโคเดอร์มา ไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราที่กรมส่งเสริมการเกษตร แล้วกรมวิชาการแนะนำให้ใช้ขณะนี้ก็มีการสอนแล้วก็มีการต่อยอดชาวบ้านก็มีนะครับ ไตรโคเดอร์มา อันนี้ เชื้อราที่ต่อยอดเขามีทั่วไปสอนทั่วไปนะครับเชื้อราไตรโคเดอร์มาก็มาคลุกเมล็ด หรือใช้ 1-2 ช้อนแกงต่อน้ำคือประมาณ 10-20 กรัม ต่อเมล็ด1 กิโลคลุกก่อนเพาะเมล็ดนะก่อนเพาะ 10-20 กรัมผสมน้ำแล้วคลุกให้เข้าให้ทั่วเอาใส่ กระแป้งใส่อะไรคลุกก็ได้ครับแล้ว เอาไปเพาะก่อนเพาะต้องล้างออกซะก่อนนะล้างออกก่อนแล้วก็เตรียมเมล็ดไปได้ หรือวิธีที่สองหว่านไตรโคเดอร์มาไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อรา ประยุกต์ที่ใช้ในการกำจัดเชื้อราด้วยกันเอง ที่กรมวิชาการสอนทั่วไป ไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราอีกประเภทหนึ่งที่ กำจัดเชื้อราด้วยกันเอง คือใช้หว่านไปที่นั่นก็ได้ครับหว่านไปที่แปลงแล้วก็ ใส่ถุงลาดลงไปก็ได้หรือใส่ทั้งแปลงเลย 50-100 กรัม ต่อตารางเมตรนะฮะหรือลองก้นหลุมก็ได้ ไตรโคเดอร์มาไม่ใช่เห็ดเผาะไม่ใช่อะไรคนละตัวนะครับอันนี้วิธีที่สอง วิธีที่สามใช้ ไมโครไรซ่า เป็นเห็ดเผาะที่เป็นเห็ดเผาะเห็ดละโงกเห็ดตับเต่าเห็ดผึ้งเห็ดห้าเห็ดที่อยู่กับต้นไม้ ซึ่งอยู่มานานผมมีบันทึกทางวิทยาศาสตร์นะครับผมจะอ่านบันทึกนี้ให้ฟังว่ากำเนิดของไมโครไรซ่า มีการค้นพบหลักฐานซากดึกดำบรรพ์เป็นฟางใจที่มีอายุมากที่สุด 460 ล้านปี เป็นช่วงเดียวกับที่พืชเนี่ยวิวัฒนาการมาดำรงชีวิตบนบกแต่ก่อนเป็นสาหร่ายอะไรอยู่ในทะเล เมื่อ 460 ล้านปีและพบซากดึกดำบรรพ์แบบ ที่มีเนื้อเยื่อลำเลียงในช่วงปลายยุค ของซิเรียนเนี่ยพบว่ามีไมโครไรซ่าที่กลายเป็นซากดึกดำบรรพ์อยู่ด้วย ดังนั้นอาจเป็นได้ว่าพืช นี้ได้ถือกำเนิดมาบนดินนี่ในระยะเวลาเดียวกับฟังใจหรือไมโครไรซ่านี้ ไมโครไรซ่าก็เป็น เห็ดเผาะเห็ดตับเต่าเห็ดผึ้งขึ้นกับต้นไม้แต่ทีนี้ของเราก็พัฒนาขึ้นมาเป็นแคปซูล ทีนี้เห็นว่าไม้ที่มีไมโครไรซ่านี่ไม่เหมือนกับ ไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ นะฮะไอ้ตัวคนละตัวกันเชื้อราคนละตัวเชื้อราคนละตัวเมื่อกี้นี้เขาเป็นเชื้อราที่ ทำลายแต่ไม่ได้อยู่กับต้นไม้ไม่ได้อยู่กับต้นไม้นะครับ ไม่ได้อยู่กับต้นไม้ ไอ้นั่นนะเขาเป็นไตโคเดอร์มา ใช้ในการเกษตรทั่วๆไปแต่ไมโครไรซ่าเป็นเชื้อเห็ดเผาะเห็ดละโงกเห็ดตับเต่าที่เห็นให้เห็นนี่ฮะนี่ต้น กล้าตะเคียนนี่ฮะเชื้อเห็ดเผาะเต็มเลยฉะนั้นจะแข็งแรงเห็นไหมก็จะแข็งแรงเมื่อแข็งแรงก็ไม่ถูกทำลายนะครับนี่คือตะเคียนทองนะฮะ ตะเคียนทองนี่ตะเคียนทองรากดีแล้วก็มีเชื้อเห็ดพอดีอากาศร้อนเธอ ก็ตายเธอก็จะไม่เห็นนี่ฮะถ้าใครเห็นก็จะเห็นชัดว่ามันมีอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ กล้วยก็เป็นกล้วยรากเน่าก็เกิดจากเชื้อราเช่นเดียวกันกล้วยรากเน่ามีอยู่2ตัวใหญ่ๆคือ เกิดจากราและก็เกิดจากหนอนเขาเรียกหนอนกอกล้วยจะอยู่กับเราประมาณ3ต่อเกินก็คือ3ปีอยู่กว่านั้นไม่ได้เพราะว่าหนอนกอต้องมาเชื้อราก็ต้องมาก็สามารถใช้ไอ้นี่ได้ ใช้ ไตโคเดอร์มาแล้วก็ ไมโครลาซ่าได้แต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ไอ้2ตัวไตโคเดอร์มากับไมโครลาซ่าอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะอันนี้มันเป็นราเป็นเชื้อราตัวหนึ่งเดี๋ยวไตโคเดอร์มาก็จะมาจัดการไมโครลาซ่าซะนะครับมาจัดการซะอันนี้ให้เห็นว่ามันใช่ทีนี้เช่นยางนาผมจะให้ดูยางนานะครับ นะครับ นี่ฮะ นี่คือเชื้อไมโครลาซ่าเชื้อราที่เป็นจุลินทรีย์ที่ทำให้ได้กินเห็ดให้โตเร็ว ทนเร็วโตเร็วทนโรคทนแล้งทนไฟ เห็นชัดไหมฮะกล้องเห็นชัดไหมครับนี่ฮะอันนี้ก็ทำให้แข็งแรงไม่มีโรคราเน่าตลอดชีพของเขาอยู่จนเรียกว่าเห็ดเจ็ดชั่วโคตรอยู่กับเรายาวเจ็ดชั่วโคตรเลยก็ทั้งต้นไม้ตายนะฮะกระทั่งต้นไม้ตายอันนี้ให้เห็นชัดนะครับให้เห็นชัด ให้เห็นชัดนะครับ นี่ครับเป็นกล้าที่มีประสิทธิภาพมีเชื้อไมโครไรซ่าอยู่ในกล้ายางนา ของศูนย์ยางนาอันนี้ใส่ไปแล้วใส่วิธีใส่ในกล้าตั้งแต่วันเพาะใส่มาใส่มาก็ทั้งอายุปีครึ่งหรือ2 ปีเธอก็จะให้เห็นเชื้อไมโครไรซ่าเชื้อราจุลินทรีย์เนี่ย ที่เป็นราที่เป็นประโยชน์ประเภทไมโครไรซ่าอยู่ไอ้พวกนี้ไม่ทำลายแต่พวกนี้จะทำลายเชื้อราที่เป็นราเน่า วิธีทำลายด้วย4 มิติวิธีแรกก็คือทำให้ระบบเขาแข็งแรง ทำให้ระบบรากระบบการหาอาหารแข็งแรงรากใหญ่อวบยาวกินน้ำมากกินอาหารมากรากใหญ่อวบยาวกินน้ำมากอาหารมาก2ปรุงอาหารย่อยอาหารให้ช่วยย่อยอาหารให้เป็นอะมิโนพืชเอาไปใช้ได้ตรงที่3จัดกำจัดสิ่งที่แปลกปลอมซึ่งจะเป็นปรสิตเป็นเชื้อราเป็นไวรัสเป็นยีสต์เป็นไส้เดือนเป็นอะไรตายในรัศมีของ1ศอก1ตารางศอกแล้ว1ตารางเมตรจัดการหมดแม้แต่จิ้งหรีดอะไรก็ตาย นะครับตายอันที่3ก็จัดการพืชที่สัตว์ที่เป็นปรสิตก็คือสัตว์เชื้อราเมื่อกี้3ก็คือรักษา host ให้ host แข็งแรงทนโรคทนแล้งทนไฟโตใหญ่ใหญ่กว่าปกติ10 20ถึง30เท่า 30% งานวิจัยบอก20ถึง 30% แล้วก็แรงมากขณะนี้ร้อนมาก4 วันแล้วครับ4 วันแล้วที่อุณหภูมิ42ที่ชัยนาทฉะนั้นทีนี้ก็ทำให้ทนโรคทนแล้งทนไฟนะฮะนี่คือ ใหญ่มากอะมากจนทะลุเลยผมจะให้เห็นนะฮะ ทีนี้ลักษณะการทำงานของไมโครลาซ่าที่เป็นเห็ดเผาะในการช่วยให้จัดการเชื้อราราจะไม่มีบริเวณนี้เลยราจะไม่อยู่ในรัศมีของถุงเลยเพราะไมโครลาซ่า จะควบคุมไปด้วยควบคุมไปอยู่ที่รากควบคุมไปอยู่ที่รากผมจะให้เห็นรากผมจะให้เห็นอธิบายทางวิทยาศาสตร์ว่า ทำไมถึงบอกว่ามันจัดการดินแผ่ไปดินนะฮะ เนี่ย ทอไปอยู่ในดิน แล้วก็คลุมทั่วรากคลุมทั่วรากเนี่ยต้นอ่อน นี่ฮะ ปกติต้นอ่อนเนี่ย ก็จะต้องตายเพราะราแต่นี่ไม่ตายเห็นไหมฮะต้นอ่อนต้นไม้อื่นนะครับเห็นไหมฮะ เขาจะไปอยู่อย่างนี้เชื้อไมโครไรซ่า ง่ายๆมากเพียงแต่ใส่ไมโครไรซ่าท่านจะหาเองก็ได้เห็ดเผาะหรือไม่ได้ท่านก็ใช้จากศูนย์ยางนาเขาทำเป็นแคปซูลไว้ถ้าไปใส่แค่ถ้าคุณทุเรียนต้นหนึ่งใส่สัก10แคปซูลก็10 บาท10 กว่าบาทเนี่ยคุ้มเลยนะฮะแล้วก็หรือจะเป็น ที่ซองมีแต่สิ่งสำคัญอีตรงนี้ล่ะ กำจัดเชื้อราที่เป็นโรคที่เราพูดเรื่องรากเน่าราเน่าตายพลายใบแห้งไอ้พวกนี้ล่ะครับจะไม่ได้กินเห็ด กระเทียมฆ่าเชื้อรา ขิงข่าขมิ้นกระเทียมฆ่าเชื้อรา ก็ได้จะจัดการฆ่าเชื้อราแต่ราที่เป็นประโยชน์ที่เป็นจุลินทรีย์ไอ้ที่เป็นไมโครไรซ่าจะไม่ได้ ก็จะตายไปนะครับนี่ให้เห็นวิธีธรรมชาตินะครับ สรุปว่า เสียม เขาใช้สิ่ง ชุบนะครับพอกล้าใส่ไป ในถุงก็ใส่ไปถุงและแคปซูลก็ได้หรือท่านจะหาเองจัดการเองก็ได้วิธีเลือกของท่าน ครับวิธีเลือกของท่านแต่ถ้าเป็นแล้วท่านจะใช้อันนี้ก็ได้แต่สิ่งสำคัญเมื่อเป็นแล้ว ให้เอาต้นที่เป็นใส่ถุงและเอาไปเผา เอาดินกับถุงที่ใส่แล้วเอาไปทิ้งที่อื่นเอาไปเผา ใช้คำว่าเผาอย่างเดียวเพราะมันจะทำลายเชื้อรานั้นให้สิ้นซาก ในแปลงมี1,000 ต้นเจอ3 ต้นให้เอาออกไปทั้งหมด3 ต้นและบริเวณนั้นด้วยเอาไปเผาอย่างเดียว ใส่ถุงรัดพลาสติกถุงพลาสติกรัดแยกสิ่งตัวที่เป็นต้นที่เป็นแล้วก็เอาดินออกไปอย่าเอาดินมาปลูกใหม่เพราะมวย เชื้อราเป็นล้านล้านอยู่ในดินถุงนั้น บริเวณนั้นมีความอับชื้นระบายน้ำไม่ดีอากาศไม่ดีร้อนจัดชื้นเขาจะระบาดมาก เบื้องต้นไปดูซะก่อนหนึ่งละตายพลายไม้ต้นอ่อนต้นอวบแล้วถูกกินไม้พับไม้ตายไม้เหลืองไม้อาการของมันเหลืองด้วยนะ เหลืองที่ใบแล้วลามก็หล่น บางคนก็บอกว่าเป็นโรคโน่นโรคนี้จริงๆอยู่จากระบบรากระบบใต้ดินระบบราเขาเข้าไปทำ ลายต้นไม้ ผมเน้นวิธีธรรมชาตินะครับ ไตรโคเดอร์มามีทั่วไปสำนักงานเกษตรเขาส่งเสริมใช้กันแต่ไม่ใช่เอามากินไม่ใช่ลากินแต่พวกเห็ดเผาะเห็ดตับเต่าเห็ดผึ้งเห็ดห้าก็เป็นไมโครไรซ่าลาที่กินได้ซึ่งเช่นเห็นอยู่นี่ อีกสักหน่อยก็จะหายแล้วเพราะว่า มันเป็นอากาศร้อนนะฮะแล้วขิงข่าขมิ้นกระเทียมกระชายจัดการเตือนอีกทีว่าวัสดุต้องสะอาดดินน้ำ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแกบขี้เถ้า กับมะพร้าวจอบเสียมมือทระบาดตรงไหนหนีตรงนั้นเอามาตากแดดเอามาล้างเอามาทำความสะอาดเอามาตากให้หมดจัดการให้หมดลงทุ่งลงเท้านั่นหมดแล้วก็จัดการต้นที่เป็นจัดการกล้าไม้ที่เป็นใส่ถุงเผาใส่ถุงเผาอย่างเดียวเพื่อไม่ให้ลามไม่งั้นหมดฮะ หมดถึงบ้านท่านหมดถึงแปลงข้างเคียงหมดเลยเพราะไมโครไรซ่าไอ้พวกลาพวกนี้อันตรายมาก ผมใช้เวลาพอสมควรแล้วขอบพระคุณท่านที่ติดตามชมแล้วก็เป็นความรู้ซึ่งวันหลังจะขยายความในแต่ละเรื่องในแต่ละตอนในเหลือแต่ละการอีกทีครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ